สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่ที่หน้าวัดเขามีการหล่อพระหล่อพระนะท่านผู้ชมนะครับณวัด นะครับที่อยู่ศรีเทพนะครับวัดพระวร ราชา ทินัดดามาศนะครับท่านผู้ชมที่ว่า หลายคนหลายท่านก็คงจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ เป็นฤกษ์ดียามดีที่เขาหล่อพระครบร้อยสามปีนะครับ ก็เรียกว่า ศาสนาจารย์แล้วก็ของเสมียนกอง เสมียนกลาโหมนะครับ เรียกว่า เอามาให้ผู้ชมได้บูชาเป็นที่ระลึก นะครับเดี๋ยวก็จะประมาณบ่ายโมงนะครับ
ป่าให้ห้าร้อยเลย